สวัสดีครับพอลลี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้มาตามในทางฮานอยพอลลี่เนาะนะครับ
ครับ ครับ
ก็ถือว่าผลงานดีตลอดนะครับสำหรับฮานอยพอลลี่ได้ยินข่าวว่า โอ้ อันเดียวไปตกสองอันสามอันเดียวพอลลี่เอานะครับโชว์เลยพอลลี่ว่าเขามีตัวใดเขาแน่วันนะครับ
มันคือโยก
17 นี่ก็ไปสองหม้องพู้นเดะ
17 ไปสองน้อยเลยวะ
อ่าสิเก็บไปสองน้อยเลยเดี๋ยวพอลลี่ว่านเนาะก็ไปเขาทางปกติวะพิเศษวะ
พิเศษก็ปกติ
ครับ คันนั้น
เอานะครับ
คันมื้อใดไปลาวมันเป็นจั่งซี้ล่ะ มันมักสิ อั่น ของเราไปร่วมลาวนำเดะ
อืม
อันนี้มันก็ไปไอ้
เอานะครับ มีสี่ศูนย์ของเราอ่ะ
ครับ
เอานะครับ มีสิบเจ็ดกับเก้าหกพอดีเนาะเขาสองอย่างเนาะ
แต่เคยเคยบอก FC อยู่ดอกว่า ว่ามันไปลาวอยู่ มันชนกัน
นะ
เพิ่นเข้าใจแล้วล่ะ
มันมีตัวใดเขาแน่พอดีเฮาอัน
มันสิ
ของ
เรียกๆเนาะก็โชว์ได้เด้อนะครับอ่าโชว์ได้เขาเขาว่าเขาก็ถือว่าที่ต้องไปจับไว้เองเนาะ
ครับ
เอานะครับรัฐตาเด่นหนึ่งเขาเนาะพอดีเนาะ
ครับ ครับ
มีสิบห้านะครับห้องบ่มีเนาะ
ครับ
เขาบ่เป็นหยังเนาะตัวถือว่าเด่นเนาะเขา
ครับ
ตัวมีเฉพาะกิจอันยังบ่รีเขาไปยังนี่ไหม
อืมหยังคือ
เห็นหยัง
ผู้
แล้ว
หลงลืมหลงลืม
ผู้หนึ่งสี่
แล้วลงหน้าลงหลังยัง
ผู้หนึ่งสี่ผู้หนึ่งเสียลงหยังวะ
เออ อันนี้สามเก้านะครับนี่เขาเฉพาะกิจได้อนะครับ อืมวันนี้กาชาติ เขาหกเด่นเนาะ
ครับ
นะครับบอกเกตหกนี่สิแหละนะครับเอาตามนี้นะครับเอาวันนี้มาเบิ่งชุดเจาะ
มันตกนี่
ชุดนี้เฮาบัดนี้เพิ่นชุดยังก็ชุดยอดนิยม
สุดยอดนิยมครับ
อ่ะโชว์เลยครับพอลี่อ่ะอ่ะ
เดี๋ยวเบิ่งก่อนว่ามันลืมอิหยังบ่
อ่ะอ่ะชุดนิยมนะครับก็มีวัดสิบเจ็ดเนาะพอลี่ให้เดือนสองก็ถือว่าเขาสองหนึ่งเนาะนะครับ
ครับ
เออเดือนสองเขานะครับ อันนี้เขาก็แปดโอเรียกเขาโอ้ว่าเขาจำมาถึงเนาะ
จับบ่ถูกครับ มีอยู่แต่จับบ่ได้ครับ
อ่าพิเศษมีพิเศษอยู่นะครับแต่ว่าจำว่าได้เนาะส่วน VIP นะครับ เขาหกเก้าพอดี
ครับ
อ่าเขาหกเก้าสามตัวพอดีนะครับ เขาสองตัวท้ายเนาะ
ครับ ครับ
เด่นเก้าเขานะครับอ่าก็ตามนี้นะครับถือว่าผลงานดีอยู่นะครับ คือเก่านะครับ แต่ว่าชุดร่วมมันเขาสิบเจ็ดเนาะ
ครับ
อ่ะเอาลงเลยครับ อืม
มันตกนิน
อ่ะ วันนี้พอเรียกเอาชุดนี้ไปเมียนมันจะมางงเออ แล้วก็เห็นงานหลายแล้วหลงเลยพอดี
อันนี้คือ อันนี้เขาเอิ้นชุดหยังเกาะบ่แม่นเจาะน้อยติชุดชุดอิหยังเกาะ
ยอดนิยม
ชุดยอดนิยมว่าจั่งซี้ติ
ก็จะน้อยแหละเจ้า
ยอด
เจาะน้อย
เขาตั้งฉายาเขาเถอะ
นิยม มันเป็นฉายา โอ๊ย บ่รู้จักอิหยังเนาะ
เอ ออันนะครับก็ถือว่าผลงานดี FC ก็ไว้ใจได้นะครับสำหรับเลขรวมน้อยแล้วก็เลขเจาะนะพอลี่เนาะ
สอนยาก
ถือว่า
บอกว่าสัม
ฝนตกริน
คันสัมภาษณ์ผัวเจ้าของก็เอิ้นพี่เอิ้น
อืม เออพี่ได้ไหม
อ้ายพู้นตั่ว
บ่เอิ้นพ่อใหญ่ว่าจั่งซี้ดอก อยากให้เอิ้นพี่จั่งใดแขวก็บ่มีแล้ว
มัน มันคือคนห่างไกลกันเนาะ
เออ
เอ้อพ่อใหญ่บ่นี่แหมคือจั่งคนบ้านอื่นพ้อกันนี่
ก็อยากให้คนเอิ้นพี่แท้ โอ๊ยเอิ้นพี่เขาก็เบิ่งออกคือเก่าล่ะพี่จั่งใดแขวบ่มีเขาสิว่า
อย่าเอาความจริงเปล่านะพี่ติ
ช่วงนี้กำลังหา อั่น ยาสีฟันสูตร อั่น ป้องกันแข้วโลนอยู่
FC ว่าพ่อใหญ่ลีเว้าตลกม่วนดีเขาว่า
อืมเอานะครับตามธรรมดาเนาะบ่มีหยอกกันกันม่วนนี่เด้ให้กันทั้งม่วน
โอ้ยก็เว้าพอบ่ให้เครียดคลายเครียดไปจั่งซั้นล่ะ
บ่ให้ซีเรียสติ
อ่ะช่วยชุดรวบนะครับไปเลยนะครับ
อ่า เบิ่งชุดรวมของวันที่ยี่สิบสี่มื้อนี้เด้อครับเด้อ
อ่ะชุดรวบนะครับ เอาไปตัวอย่าง
ชุดรวมมีลาวสตาร์ เฉพาะกิจกาชาด หนึ่งแปดเจ็ดหก จับคู่เจ็ดหนึ่งหกแปด แปดเจ็ดหนึ่งหก ชุดล่างพิเศษปกติ VIP สามสี่หนึ่งเก้า จับคู่หนึ่งสามเก้าสี่ สี่หนึ่งสามเก้า เด่นสี่สี่เก้าเก้าเด้อค่ะ
อ่ะแคปหน้าจอไว้เด้อนะครับอืมจะได้บ่พลาดโอกาสดีๆเนาะชุดร่วมนี่ผลงานดีเสมอนะครับ
เขาบ่เอิ้นเด่นเดะ เขาเอิ้นเบิลเดะ คัน คันเด่นมันนี่เป็นตัวเดียว
อืมเอานะครับ
ชุดเบิ้ลสี่สี่เก้าเก้า
เอานะครับอ่ะมาพอลี่บันเฮาก็ถือว่าจุดร่วมไว้ใจได้เสมอเนาะพอลี่เนาะ
ครับครับชุดรวมนี่
อืมพี่น้อง
ยังอยู่ในอันดับอยู่
ครับจุดร่วมเขาสามารถเอาไปซื้อตัวอื่นได้นะครับ
ครับ สามารถเอาไป
ซื้อได้ทุกน้อย
ทางอื่นได้
ซื้อได้ทุกน้อยเลยนะครับ
ครับ
อ่ะมาเบิ่งจุดลาสตาร์
ชุดลาวสตาร์
ยกขึ้นอีก
เฉพาะกิจกาชาดครับ
อ่ะนะครับตามนี้เลยนะครับแต่สิมีลาสตาร์สามตัวนะครับสี่แปดสองเด่นเก้านะครับจับให้เจ็ดห้าสองสี่เจ็ดแปดเก้าสี่นะครับ
เออ
เฉพาะกิจนะครับเก้าห้าหนึ่งนะครับ เด่นหาเนาะนะครับ จับกูให้สี่เก้าห้าสี่สิบสี่สี่เก้านะครับ ส่วนกาชาตินะครับพอดีจับไปสามตัวคือสองหกแปดเจ็ดแปดนะครับ อืมวันนี้เก้าห้าแปดสองเก้าเจ็ดเจ็ดสองนะครับถ้าพี่น้องอยากเรียนสองตัวนั่นเสียครับก็สามารถตัดได้เนาะพอดีเนาะ
ครับ
อาจจะตัดแปดสองสิก็ได้เข้าหาหนึ่งสิก็ได้
ก ครับ
เออ
สามตัวนี่อย่าลืมว่ามันเป็น อั่น ตัวบน
เออ
เราสามารถเอาเป็นท้ายตัวบนก็ได้
อืมไทยบนไทยล่างเลยเอานะครับ
ครับครับ
ก็อยู่ในตรงแยกตรงตรงวง
คันจับเองก็เป็นเลข
ตรงวงนะครับ
หกตัวสีแดงแดงอยู่ด้านข้างครับ
ครับอ่าสามารถตัดเหรียญสองตัวนี้ได้เด้อนะครับบางคนอาจจะเป็นเหรียญแต่สี่ตัวอืมอย่าลืมวันที่สามตัวนะครับว่าตามมาตัดเหรียญได้
อา ครับครับ
คือจังหวะมันมีเขาเนาะพอดีเนาะ
ครับ
อืมอ่ะเอาลงเลยครับ
โอ้ คือลม
อ่ะชุด
ลม
พิเศษปกติวีพีชุดเลขยอดนิยม เอาเป็นตัวอย่าง
จุดจอดนิยมมีพิเศษ พิเศษหกสี่เก้า จับคู่หกศูนย์สามเก้า สามศูนย์เก้าเก้า เด่นเก้า ปกติเก้าห้าสอง จับคู่เก้าแปด ห้าสี่แปดสอง เก้าสี่เด่นห้า VIP ศูนย์ศูนย์สาม จับคู่หกศูนย์ศูนย์สาม ศูนย์ศูนย์หกสาม เด่นศูนย์เด้อค่ะ
อ่ะเจำหน้าจอเด้อนะครับ อ่านไว้จะหน่อยนะครับกับ
ครับ
ยกไว้พี่น้องจดพอดีนะครับ อืมพี่น้องก็ว่าเฮาโชว์เร็วว่าไวอยู่
ครับ เอา
อ่านะครับ มันมีแต่วัยรุ่น เอาเลย
จักเป็นหยังพากันอ่านเร็วแท้บุบ่ได้เลี้ยงควายจักคนเดะ
อืม
จักสิพาไปนำควายทางใด
อ่ะนะครับ
เพิ่นแคปให้เพิ่นแคปเบิ่งเอา
อืมนะครับเอานะครับชุดร่วมน้อยเฮาก็ไว้ใจได้เนาะวันนี้เนาะ
ครับครับ
ผู้ใดอยากเรียนชุดร่วมก็สามารถเรียนชุดร่วมได้
ข้อสำคัญคือไอ้ถ้ามื้อใดมีลาวพัฒนานี่
นะครับ
มันสิบ่ค่อยออก
ไผมันก็สิออกน้อยอยู่ แต่ว่ามันแฮ่งสิไปออกลาวนำชุดรวมน้อย ชุดรวมน้อยมันนี่มักไปออก มันนี่เป็นประจำของมันอยู่ดอก
FC ผู้ใดเคยเบิ่งแตะเก่าตะแก่ตะโดนตะเริ่มต้นมากก็สิรู้
ครับ
ชุดชุดชุดรวม
เนาะ ว่าชุดร่วมน้อยมักไปเล่าวกันอยู่เนาะ
แม่น
ก็สามารถมีตัวมักนะเราไปเรียกเรียนเล่าวได้
ครับ
อืม ส่วนล่าวห้องก็แก้มือกันไหมนะครับ
ชุดลาวเอ๊ย
ครับ
ชุดรวมมันมักสิออกลาว สังเกตเบิ่งอยู่
มันนี่เป็นจั่งซั้นอยู่เรื่อยๆอยู่เดะ
อืม วานนี้ก็มี
อืม แต่ว่าเราก็ลืมบอก อั่น ผู้เพิ่นเข้ามาเบิ่งใหม่
อืม
ผู้เบิ่งเก่าแล้วเพิ่นก็สิรู้อยู่ดอก
เอานะครับก็ไว้ใจได้อ่ะโชว์ทั้งหมดอีกทีหนึ่งพอนะครับ
ครับ
รวม
ชุดรวม ชุดรวม
อ่าเดี๋ยวเราไปเสียงของเลย
นั่นลองเบิ่ง
ชุดรวมวันที่ยี่สิบสี่ครับ
อ่าแคปหน้าจอนะครับ
อา
อืมครั้งหนึ่งด้วยนะครับอ่ะวันนี้เอาชุด
ลาวสตาร์ครับ
ลาสตาร์เนาะอืมอ่ะแคปหน้าจอเด้อนะครับ พี่น้องนะครับ จะไม่ได้พลาดโอกาสดีๆเนาะอย่าลืมว่ามีสามตัวเด้อนะครับก็สิลืมกันเด้อ
ครับ
อย่าไปซื้อแท็กซี่ตัวแมนนะครับ มีสามตัวเด้อเด้อนะครับอ่าแต่เขาบ่มีแรงใจเลยแล้วเอาเด่นไปพอลี่ไปใส่
ครับ
รีพอลี่นี่เขาตัวเดียวแม่นซ้ำเนาะพอลี่เนาะ
เด่น เด่นนี่เข้าเรื่อยอยู่ครับพลาดน้อยอยู่
อ่าตัวเดียวซ้ำยังแม่นพร้อมนะครับอ่ะพอลี่บัดนี้ชุดยอดนิยมครับ
ชุดยอดนิยมครับ
ตามนี้เด้อนะครับยอดนิยมเนาะก็สิมีเด่นให้พร้อมเนาะสำหรับตัวแดงๆเด้อนะครับเป็นเลขเด่นแต่ว่าอย่าลืมว่ามีสามตัวนำเด้อนะครับอืมพี่น้องบางคนที่เหลือจะสี่ตัวเด้อนะครับ อาจจะลืมว่าเพิ่นมีสามตัวให้นํตัดเล่นได้นะพอลี่เนาะ
เด่นนี่ถือว่ายังใช้ได้อยู่เด้อครับเด้อเอาไปหาเอา
อืม แต่ว่าวันก็มีเขานะครับ
ครับ
มีเขาวีพีเนาะชุดจับบ่ถือก็มีอยู่นะครับแต่ถือว่าชุดสามตัวยอดนิยมเฮานี่ใส่การในการดีอยู่
ครับ
พี่น้อง FC ผู้ใดบ่มีทุน ให้เล่นได้สามตัวน้อยนี่ก็ได้เนาะพอลี่เนาะ
ครับครับ
ผู้ทุนมาหลายเล่นสามน้อยนี่ก็พอนะครับอ้าวโชคให้มันสุขสุขขอบคุณพอลี่หลายที่แบ่งปันในทางเด้อนะครับ ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
สวัสสวัสดีค่ะ